โอเคครับ ก็พูดคุยกันต่อนะครับ ก็ สำหรับ พี่ๆน้องๆสมาชิก นะครับที่ ติดตามนะครับช่องของของผมอยู่นะครับ ก็สำหรับ การพูดคุยนะครับก็จะ แนะนำนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในเรื่องของการฝึกฝนนะครับหรือ สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับเรื่องของ ไฟฟ้าควบคุมหรือไฟฟ้ากำลังนะครับ ในในของในช่องก็จะ สอนในเรื่องของการ ออกแบบระบบ ก็ดราฟระบบนะครับด้วยด้วย auto cad นะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับการ แบบระบบหรือการดราฟเนี่ย อาจจะต้องใช้ โปรแกรมหลายๆโปรแกรมนะเข้ามาร่วมกันเช่น การทำ รูปภาพ การถ่ายรูป การเอามาทำเป็นคู่มืออะไรพวกนี้ก็ต้องแบบ Excel อะไรพวกนี้ก็ต้องใช้นะครับ มันก็เป็นธรรมดาปกตินะครับส่วน ส่วนที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นตัว แกรม AutoCAD อีกตัวหนึ่งก็คือเอามา เอามาร่างแบบนะครับที่ เพื่อที่จะ ได้แบบที่เป็น แปลนนะครับ แปลนอะไรก็แล้วแต่แปลนตู้แปลนบ้านแปลน อะไรก็ก็ว่ากันไปนะครับแปลนของเรื่องการ wiring นะเพื่อที่จะ ใช้ประโยชน์มันนะฮะเรื่องพอ เราออกแบบแล้วนะครับ คือได้ concept มาแล้วนะครับแล้วก็ เอา layout หรือเป็น ระบบของลูกค้าหรืออาณาเวอาณาบริเวณของลูกค้าครับมา มาวางระบบ ไฟฟ้า เครื่องจักรแล้วก็ไฟฟ้า wiring นะครับมันก็จะ จะจะต้องเริ่มจากการ เขียนแบบนะครับ งั้นถ้าถ้ามันมีแบบเราก็ ก็ใช้แบบนะครับแต่ถ้ามันไม่มีแบบเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมานะวิธีการสร้างของผมก็คือ ผมใช้ AutoCAD ในการสร้างสร้าง document ตรงนั้นขึ้นมาสำหรับหลายๆคนนะครับสำหรับพี่น้องๆหลายๆท่านก็อาจจะใช้เป็น โปรแกรมอื่นๆนะครับเช่น Photoshop หรือ โปรแกรม วิวอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือพวก โปรแกรมไฟฟ้าอื่นๆนะครับที่ที่ใช้ในการ เขียนระบบนะ วิดีโออะไรพวกนี้นะครับก็ก็ ก็มีให้ใช้เยอะนะครับ ทั้งแบบบนเครื่องแล้วก็ออนไลน์ด้วยซ้ำไปนะครับ สำหรับ ที่ผมใช้นะครับก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะก็คือเรื่องของการใช้ draft แบบ ทู ดี นะฮะ แต่ณปัจจุบันนะครับที่ ที่ที่ก็มีใช้กันแล้วนะมันถึงไปถึง ทรี ดี แล้วนะครับเป็นโมเดลเป็นโมเดลแล้วนะครับ ก็ผมก็กำลัง กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องของการ ทำแบบตู้ที่เป็น ทรี ดี นะครับก็ แต่ว่าเรื่องของ ทรี ดี เนี่ยมันเหมือนอุปกรณ์ต่อยอดนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐาน ให้น้องลองสนใจเพื่อนๆพี่น้องๆสมาชิกสนใจในเรื่องของการ ออกแบบ concept ไปก่อนนะครับแล้วก็ draft ทู ดี ให้ได้ก่อนนะครับแล้วส่วน ทรี ดี เนี่ย เราเหมือนไปต่อยอดทางทางธุรกิจและทาง ทาง skill นะฮะ แล้วก็ ครั้งที่แล้วนะครับก็จบไปตรงที่ว่า อะไรทำงานที่ไหนยังไงนะครับแล้วเราก็เอา concept นั้นนะมามา มาออกแบบประเมินราคานะทีนี้ ในการออกแบบเนี่ย เราต้องรู้ว่า เราจะเอาเครื่องจักรตัวนั้นนะครับมาคุมอะไรนะครับก็ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของอะไรนะครับแล้วก็ ศึกษาหรือเลือก เลือก skill ของราคานะหรือความ ความอะไรแบบความถูกความแพงของสินค้านะ มันมันก็แล้วแต่ว่า อะไรจะแพง อะไรจะถูกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถึงจะเอามา ค่อยๆลงแบบนะครับ หลังจากที่ เรารู้สเกลของงานแล้วนะครับก็ อาจจะ เริ่มจากการ ใช้อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะมาประเมินร่วมกันก่อนนะครับว่ามัน ราคาอยู่เล้งที่ประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็ พอประกอบรวมกันแล้วเนี่ย มันจะต้องใช้อะไรร่วมกันนะครับ สัญญาณตัวไหนส่งไปไหนยังไง concept คุมมันได้ไหมนะครับแล้วก็ ถึงเอามาสเก็ตนะครับสเก็ตในกระดาษก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยเอามาทำแบบนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมก็คือ ผมจะเขียนเป็น flow diagram แบบง่ายๆก่อนนะครับ จะเป็น block diagram อะไรคุมอะไรยังไงนะครับแล้วก็ เอา เอาไอตัวเนี่ยเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็น flow control diagram แบบ ง่ายๆงานระบบปั๊มนะครับเขียนว่า concept ก่อนนะครับ เพื่อให้เรา เข้าใจทิศทางของมันก่อนนะครับ แล้วก็ ถึงเลือกอุปกรณ์นะครับ ลงมานะครับว่าจะใช้อะไรคุมอะไรนะครับ ทีนี้นะครับ พอเรา ได้อุปกรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ จะส่ง แบบของเราเนี่ย ให้น้องที่ทำในเรื่องของการประกอบตู้นะครับ ประกอบให้นะครับ เขาก็จะประกอบตู้ให้เรานะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ ไปลงโปรแกรมนะครับ PLC เนี่ยก็ต้องไปลงโปรแกรม PLC นะครับ ไปเขียนโปรแกรม PLC นะครับ ยัดมันลงไปนะครับให้ได้คอนเซ็ปต์ ตามที่เราไปคุยลูกค้ามานะครับ แล้วก็ไป test run นะครับ เพื่อให้เครื่องจักรเราทำงานได้ตรงกับ เงื่อนไขหรือไปปรับเงื่อนไขให้มันตรงกับ condition ของแผนหรือหน้างานอะไรประมาณนี้นะครับ งั้น เรื่องของการทำงานเรื่องของการออกแบบดีไซน์แล้วก็การ test commissioning เนี่ยมันก็จะอยู่ในไลน์ของ ไฟฟ้าควบคุมนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆที่สนใจในเรื่องของการ เขียนโปรแกรมนะ มันก็จะมี ความหลงไหลในเรื่องของการเขียน พวกอุปกรณ์ controller อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันต้องอาศัยความ อดทนประมาณหนึ่งนะครับความชอบเนี่ย แต่งานมันก็จะ ถือโน้ตบุ๊กนะครับเครื่องไม้เครื่องมือบางบางประเภทไปครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปถือ ตัวดัดท่อหรือ อุปกรณ์หนักอะไรพวกนี้ซึ่ง ก็จะมี ทีมช่างที่ทำให้เราทีนะครับเพราะนั้น ก็เลือกนะครับว่าท่านจะไปทางไหนนะครับ สำหรับงานที่ อยู่ในเชิงของไฟฟ้าควบคุมเนี่ย แน่นอนครับคุณต้องรู้หน้างาน ต้องออกไปรันมันครับให้มันทำงานได้ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่สนใจเรื่องของไฟฟ้า ควบคุมนะครับ ท่านอาจจะต้องมา ทำการ simulate เครื่องจักรนะครับ simulate plant นะครับ simulate สินค้านะครับก่อนที่จะ ส่งให้ลูกค้านะครับ ในการ ที่จะ ทำให้มันทำงานได้ตรงตามคอนเซ็ปต์แล้วก็ตรงตามเงื่อนไข ของ product นั้นๆเนี่ย ก็แน่นอนครับท่านจะต้องเป็นคน เขียนมันขึ้นมาหรือว่าสร้างโปรแกรมอะไรพวกนี้ ให้มันขึ้นมาด้วยนะครับก็ต้องไปตั้งค่านู่นนี่นั่นของอุปกรณ์แต่ละตัวแต่ละชิ้นนะครับก็ ก็จะมีของพวกนี้ติดมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ที่ท่านจะเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็คือการลงโปรแกรม คือการเรียนรู้โปรแกรม เฉพาะเจาะจงของสินค้าและอุปกรณ์ควบคุมในไลน์ตรงนั้นนะครับ เช่น ต้องไปเซตอินเวอร์เตอร์ ต้องไปเซต PLC ต้องไปเซต controller นะครับ เพื่อให้มันลิงก์เข้ากันนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พูดคุยในเรื่องของการลง detail ในเรื่องของการระบบควบคุมนะครับ แบบกว้างๆแต่ก็แคบลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเราจะเจอกันคลิปหน้าครับกับการพูดคุยในเรื่องของคลิปถัดๆไปนะครับว่า เอ๊ะเราจะเริ่มยังไงนะครับ ไปทางไหนได้นะครับ แล้วก็ไปต่อยังไงนะครับโอเคคลิปนี้ไปแค่นี้ครับ